ไอ้มิงมิดันดันดันมาเข้าเลนดิดันมาเข้าเลนดิโหไหววะแม่งเป็นเวเลสด้วยเฮีย
ไหวกูสกัด
ปิด
ไหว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 กูยืนไหวมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
เอื้อ เฮ้ยอีเวนดูดใครเนี่ย
หนึ่ง สอง แอกเหรอแอกเหรอ
ตาต้าบินแล้วตาต้าบินแล้วตาต้าบินแล้ว บินแล้ว
หนีอะไรหนีอะไรปักไม่เหรอมาดิไอ้หมัดกูแรงจังวะหมัดเดียวตายหมัดเดียวตาย สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bacon Remix Channel นะครับ บอกเลยว่าตอนนี้นะครับสกัดเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่โกงมากๆโกงแบบโกงหายโกงจัดเดี๋ยวเรามาจัด item กันว่ามันจะไปแนวทางไหนนะครับเพราะว่ามันแรงมากจริง มันแรงขนาดแบบว่า ไม่จำเป็นต้องใช้ skill play มากนี่เพียงแค่คุณเข้าใจตัวละครแค่นั้นเลยโกงโดยไม่ต้องใช้ skill play มาก เดี๋ยวเราไปดูที่ item กันก่อนเลยนะครับบูทครับมาเป็นบูทกันซีซีครับเกาะไฟ นะครับเกาะไฟนี่สกัดเลือดเยอะอยู่แล้วนะครับยิ่งเลือดเยอะยิ่งเผาแรงนะครับผม ไกอาเอาไว้กันเวทไว้เด้งเลือดดาบปักอันนี้คือทีเด็ดโอ้โหแรงอ่ะไม่รู้จะบอกยังไงคือออก item ชิ้นเดียวมันแรงอ่ะ ต่อไปก็ Shield of the Lost ครับแล้วก็ไม่เกาะเกิดก็เป็นล็อกชิลประมาณนี้ต่อไปพลังแฝง สำหรับการ trade ต้นเกมนะครับบอกเลยว่าผีเสื้อโกมากๆศัตรูที่โดนต่อยไปแล้วเนี่ยจะติด slow และสกัดเนี่ยเมื่อเราเดินไม่ออกสกัดยิ่งต่อยยิ่งแรงคือต่อยธรรมดาไม่ใช่ต่อยแบบเปี้ยง skill 2นะไม่ใช่ passive มันอะ บักบักบักแป๊บเดียวตายเขาเรียกไง surprise damage แบบพวกเวล1เวล2อะไรเงี้ยพอโดนเซอร์ไพรส์ผีเสื้อไปเพิ่มแบบมี first blood ได้เลยนะครับฟังแฝงรองก็จะเป็นวิ่งเร็วเพิ่มเลือดหรือว่าใครอยากจะใช้เป็นเจ้าตัวนี้ก็ได้นะครับเมื่อเข้าพุ่มแล้วจะตีแรงนะครับแล้วแต่นะครับผมจะใช้เป็นวิ่งเร็วนะครับ สีแดงนะครับก็จะเป็นสร้างความเสียหายเวทเพิ่มขึ้นนะก็ใช้เป็นแบบเมื่อเรา แรงอ่ะหรือว่าคุณจะใช้เป็นฟื้นฟู HP ก็ได้นะครับต่อไปก็จะเป็น damage นะครับอันนี้ถือว่าคุ้มนะครับสกัดเนี่ยต่อยเป็นเวทนะครับก็จิต่อยเป็นกายภาพแล้วก็เวทด้วย ดังนั้นอันนี้จะบวก2ทางเลยครับ ทั้งพลังโจมตีกายภาพแล้วก็พลังเวทนะครับผม อ่ะตอนนี้เนี่ยผมชวนมอสมาเล่นด้วยนะครับไปรับชมคลิปกันเลยก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมสักนิดหนึ่งนะครับเสียเวลาแป๊บเดียวแวะไปกด Subscribe กดไลค์ให้หน่อยไม่เสียอะไรเลยนะเสียเวลานิดเดียวช่วยผมนิดนึงนะครับโอเคไปรับชมคลิปกันครับ
จัดไป
มาแล้วกิจงานผมชอบมากเลยครับโอ้โห นี่ก็พูดไม่คิดกลัวส้นจริงๆอันนี้คำถามดีมากเลย
จบ
เขาบอกว่ากบเนี่ยสามารถแก้ทางซาต้าได้ไหมครับ
จบละจบละจบละ
แล้วมึงเคยเห็นกบกินเหยี่ยวปะล่ะ นั่นแหละก็ตามนั้นแหละมีแต่เหยี่ยวกินกบมึงเห็นกบแบบแดกเหยี่ยวบินอยู่แล้วกบกระโดด กินเหยี่ยวปะล่ะไม่มีในเกมก็เหมือนกันครับพยายามอิงกับชีวิตจริงเยอะๆครับไอ้อ้าวมึงเคยเห็นกบกินอินทรีเหรอไอ้นี่ก็ถามไม่คิดเลย
เอออันนี้แม่งถามแปลกๆ <laughs> เปิดก่อนมันก็ได้อยู่อะแต่ถ้าแบบเปิดไม่ได้ก็หากบ ไอ้มิงดันดันดันมาเข้าเลนดิดันมาเข้าเลนดิ โหไหววะแม่งเป็นเวเลสด้วยเฮีย
ไหวกูไปสกัด
<laughs> คนสกัดกับเวเลสนั่นแหละ
<laughs>
สบายใจแหละ
ผีเสื้อสู้อ่ะ
เอ้ย
มิกเวเลสนะ
ไม่ไหวแล้ว
สนแล้วเป็นที่อะไร
ไม่ไหวกับมึงแล้ว
กูไม่ใช่กบนะไอสัตว์
ไม่ไหวกับมึงแล้ว
ช่วยด้วย
ถอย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 
ช่วยด้วย
ไม่ไหวกับมึงแล้ว
พี่เวท
ไม่ไหวแล้วเฮ้ยเอาแม่งเอาแม่งนี้
เดี๋ยวนะ
เด็กพวกนี้มันต้องโดน
เอ้ยมีอีกตัวหนึ่งไอ้อ้วนไอ้อ้วน
อะไรตัวอีกตัวไอ้นี่
มันจะดึงมันจะดึงมันจะดึงช่วยด้วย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 
ตันและตันและไอ้นี่ เพื่อนในป่าสู้มันไม่ไหวมานั่งฮุก
เหี้ย
เอ้ยเฮีย
ป่าแตกแล้วแจ็คบอกเดี๋ยวฮุกบัฟอยู่นี่เพื่อนตบมือ
เฮ้ย เอนดอร์มันมาเวทเลสคนเดียวด้วยไอ้นี่ทำทรงนะไอ้นี่ทำเป็นมีทรงนะ
อ๋อเขาบอกว่าแอนติของกบเนี่ยสามารถหลบซาต้าได้หรือเปล่า
อ๋อไม่รู้
น่าจะแค่ล่องหนหรือเปล่า
ก็ลองหนมันก็ซาต้าก็ไอ้นี่ไม่ได้ไง เออแต่ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นคนเอามาเจอแต่ว่าหน้าได้อยู่มั้ง
คนดูผมน่าจะช่วยได้
เอาเวทขึ้นไปทำไม
นั่นนั่นแหละ เฮ้ยซาต้ามันจะสี่อยู่ดีวะ ไอ้มิกเอนดอร์บนนะ
เออให้กูฆ่าเลยไหม
เตือนให้ถอยไอ้เหี้ยไม่ได้เตือนให้สู้
เราจะ
<laughs>
เอ้ยนี่มิกหนึ่งลุมสองเหรอ
ไอ้งูเห่าสัตว์เอ้ยงูเห่าหางกระดิ่ง สัตว์เอ้ย
ว่าอันเนี้ยแหละเขี้ยวมึงทะลุแล้ว
โอเคแม่งเอ้ยมาตอนกล้ามเนื้ออ่อนแรงพอดี
มัน
กิจกายเงียบบอกว่าผมกดเลนโหดมากเหรออุ้ยปกติแล้ว ถ้าผมเจอแผลมันต้องเปิดแงะแผลเขาอยู่แล้วสไตล์ผมอะ
มีมา
โอ้ ย ปิด
ไหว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 กูยืนไหวมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
เอื้อ เอ้ยไอเวนมึงดูดใครเนี่ย
หนึ่ง สองไอ้หมัดกูแรงจังวะหมัดเดียวตายหมัดเดียวตาย
โอ้ยเหี้ยละช็อต
<laughs>
โอมามันโหดจังวะตัวละครไอ้เหี้ยเมื่อกี้ในดงอะดงก๊อตอะแต่โอมาแม่งต้นเกมกลางเกมแม่งโคตรโหด late game โคตรฮา
ชอบรีมิกตอนไว้ผมเปียมากครับโหตอนนั้นผมแบบไม่ค่อยอยากสระผมตอนผมไว้ผมเปียมันแบบแห้งยากกูไว้ตอนไหนก่อนดีกว่า
เอ้ยยังใช้ออฟไม่ได้
ขอต่อยหน่อยไม่ได้ไหม
ยังใช้ออฟไม่ได้
บัวขาว
เอ้ยน้อยเนาะดังเงาดังเงา
ปัก
เบ้ง
บัวขาวหมัดเดียวแตก ไม่ค่อยอยากจะเล่นสกัดหรอกสงสารว่าสงคราม เอาไหมเอาไหม เจ้าเชื่อเรื่องฤาษีบอ
บูบู เฮ้ยมาว่ะ
เพื่อนกูอยู่นะ บัก แอกเหรอแอกเหรอ กายาเหล็กมันจะจุกแล้วกูจุกแล้วกูเพื่อนไม่ให้กูเหยียบหน้ากูเฮ้ย สัตว์นาคาพ่นไฟใส่กูไม่ทันหรอก ไม่นี่หนึ่งฮุกคีบแล้วก็ดูดคีบ
เฮ้ยทำไมโดนน่ะโอ้ย แล้วเกมมันหาไปเปล่า แล้วเกมมันหาไปเปล่าโอ้ยเกมบาร์อีกแล้วเกมเกมดี
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
ปัก
ไปแล้ว
เฮ้ยโหกดแข็งลบว่ะไอ้นี่ อยากตายพร้อมเสียแข็งสินะ
บักบักบัก ต่อยแบบเป็นกันเอง
อันนี้มาชายควายข้าง
ต่อยแบบเป็นกันเอง
โอ้ย
สวย
ไปแล้ว
คนอยู่เป็นดูตั้งเยอะตั้งแยะไอ้ที่นี่ฮุกคีไปฟาร์ม
<laughs>
ไปเร็วหมัดควายข้างปุ้งเฮ้ยโคตรแรง
มันจำกัดให้กูแบบหมัดละพัน
ใช่เหรอ อะไรมันเกิดวะเนี่ยเรดบู เฮ้ยเรดบูของดี
ผมเคยเอาโอมาเข้าปากครับอย่างเกิด บ่ออะไรมึงเนี่ย บัก ต่อยอะไรต่อยอะไรอยู่ไง
ไอ้ยี่นี่ตก โอ้ยมาตกเครื่องแล้วกูก็กดออฟโลบ
<laughs> มันจุกมึง
โอ้ยเอ้ย
กูดูแล้วมันรู้
แม่ง มันรู้ไงไอเนี่ยแม่งกดแม่งเลยแบบว่าจงใจแบบตกเครื่อง
อันนี้เราไหวพริบดีนะรีเฟกวัยรุ่นนะรีเฟกวัยรุ่นคือ เอาดิมันโดดมาแล้วน่ะ
นี่เดี๋ยวนี้อาวีแม่งเล่นกันโหดนี่อาวีมันเล่นกันโหดขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยเดี๋ยวนี้
กูว่า หมัดยัดหน้าให้หรอก ไม่ดูรุ่น
โอ้โห
ยกไปแล้วยกไปแล้วใครโดนไป
โอ้โห ตาบินแล้วตาบินแล้วตาบินแล้ว ตาบินแล้ว
หนีอะไรหนีอะไรปักไม่เหรอสัตว์มาดินักรบข้างเพื่อนงง เสียงแหบเสียงแห้งเชียร์แมนยูหนักเหรอครับทีมเลยอะ
ล่าสุดแมนยูชนะลิเวอร์พูล2-1ครับ
ครับผม เขาเรียกว่าพัฒนาไวครับทีมนี้
Oh my god! Wow!
ตอนแรกโดนแบนฝ่าไป 4-0 กลับมาชนะลิเวอร์พูลเผลอๆต่อไป ปารีสก็ไม่รอด
เนี่ยไอ้นี่มันได้เล่นที่ไหนอะเอรันดอร์เนี่ย ฮะ ฮะ
ไป
และแทงสุด
บัก
ไป
และแทงสุด
ไอ้บอลไม่ตายด้วยเหรอ
แทงสุดครับ เอ้ยใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว
ไอเดี๋ยวมันกระโดดมาเดี๋ยวมันกระโดดมา
<laughs> ไม่ได้มันจ้องแล้วไอ้นี่ยิ่งมาบ้าอยู่
<laughs> มันเอาแน่ไม่ว่ามันไม่กลัวตายไอเนี่ยชายชาติทหารตัวจริง
เออ ไอ้นี่มันนักเลงบางปะกง
<laughs> พร้อม
ไม่เอา
เกิดนะเกิดห้าเกิดห้า
เราดักดีกว่า รีมิกชอบทีมอะไรผมไม่ดูบอลนะดิ
ซื้อเหรียญ ซื้อเหรียญไหนดีอ๋อเก็บตังค์ครับเก็บตังค์ให้เป็นเงินเงินจริงดีกว่า
เงินบาทเลย
เออถ้าไม่ได้รู้เยอะแบบว่า ศึกษาจริงๆแบบจริงๆจังๆก็เก็บตังค์ไว้เป็นเงินจริงดีกว่า มันเอาหนักนะวงการเนี้ย
อาจจะบอกแชร์ประสบการณ์นิดนึง
เออไม่เป็นไรเฮียมันเอากูไปเยอะมาก
เกือบเลขสองเกือบเลขสองอ่ะบางคนเกือบเลขสอง
มา
ตอนแรกก็เงินมีเงินอยู่ดีๆเอาเงินไปทิ้งเล่น
เอออยู่ดีเอาเงินไปทิ้งเล่นเนี่ยมีเงินในชีวิตจริงอยู่ดีไม่เอา
จะเรียกว่ารวยได้เต็มปากเลยก็ได้ <laughs> กลายเป็นขอทานในพริบตา ผมปล่อยตารางไว้ดีกว่าสแต็กงูเหลือมไว้เนี่ยพอมันหลายๆตัวแล้วก็ลุม <laughs>
เขียนด้วยเขียนด้วย
มาด้วยเหรอ
เออ
ไอ้กูมาแล้ว
ไอ้มิกไปมือแรกเดี๋ยวไม้สองตามไป
แล้วกูเองได้ ไม้แรกไปแล้วเพื่อน ปัก
มาแล้วไม้สองตามมาไม้สองตามมาไม้สองตามมา
ไม้แรกตายหนึ่งตายหนึ่ง <laughs> ต้นเบเบด ไอ้
เอ้ยไอ้นี่บ้าแล้วไอ้นี่มันบ้าไอ้นี่มันบ้ามันมาแล้ว
นี่ข้าง เมาหมัด ไอ้สัส เหี้ยไม่ค่อยอยากจะเล่นคู่กันหรอก
อ่ะแทงแทงให้เลยแล้วกัน
มึงรู้จักกำแพงเมืองมิกและกำแพงเมืองมอสเหรอวะไอ้เนี่ย
<laughs> เอาไม่อยู่นะเจอกำแพงเมืองมอสเมืองมิกอะ ไอ้เหี้ยคะแนนอันดับสองใครวะ
เฮ้ยผมอันดับหนึ่ง
โอ้โห ไม่งเอ้ยปล่อยตาย
ต้นเกมได้ไปเยอะหน่อยลัดไปเยอะหน่อยหมัดแรกที่บู
<laughs>
<laughs> อยากจะเข้าไปซัดหน้าคุณสกัดบอก ถามเวเลสได้ครับ